ให้โชคดีสุขีวันเกิด
กราบสวัสดีค่ะ
สิ่งประเสริฐได
ท่านนายกทักษิณชินวัตร
้หวังตั้งใจ
นายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทย
ให้ได้ส
นายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยเคยมีมานะคะ
ม ดังฝันใฝ่
วันนี้เป็นวันที่
จิตแจ่มใส
26 กรกฎาคม
ทุกวันทุกคืน
2566 เป็นวันที่ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะ
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
74 ปี เช่นเคยค่ะ ทุกๆปี
ให้คนรักมากมีดาดี
พี่ดาก็จะขอเป็นตัวแทนของคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินนะคะ กราบอวยพรให้ท่าน
ทำสิ่งใด
ได้มีความสุข
จงลุล่วงราบรื่น
มากๆ กับครอบครัวของท่าน มีความสุขมากๆ
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
กับคนไทยเสื้อแดงและคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่ยังรักและศรัทธาในท่าน และยังจดจำผลงานที่ท่านได้ทำให้กับประชาชนมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขอยู่กับครอบครัว และมีความสุขอยู่กับพวกเรานะคะ และก็ถ้าได้มีโอกาสนะคะ ก็ขอให้ท่าน ได้กลับมาสู่ประเทศไทย ได้มาช่วยคนไทยให้หายจนอย่างเพลงนี้ที่ท่านว่านะคะ พี่ดาก็กราบอวยพรท่านค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ทุกๆศาสนาทุกๆศาสดานะคะ จงปกป้องคุ้มครองท่านนายกและครอบครัวของท่าน และตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยให้สร้างผลงานให้กับประชาชน และอยู่ในหัวใจของประชาชนตลอดไปค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านทำนะคะ ซึ่งท่านก็ประสบความสำเร็จมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แต่ก็เป็นความรู้สึกระลึกถึงและศรัทธาจากคนไทยเสื้อแดงทั้งแผ่นดินและคนไทยที่รักประชาธิปไตยและคนไทยที่รักความยุติธรรมค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะ
ให้โชคดีสุข
กราบอวยพรท่านนะคะ
ีวัน